หากเรานะคะทำอะไรซ้ำๆกันทุกวันอย่างน้อยให้ได้ 66 วันหรือประมาณ 2 เดือน โดยจะสามารถทำพฤติกรรมนั้นได้อย่างอัตโนมัติ ยกตัวอย่างนะคะ สร้างนิสัยการดื่มน้ำตื่นเช้ามานะคะ ดื่มน้ำและให้ได้ 1 ลิตรหรือ 1 ลิตรครึ่งทุกวันตลอด 66 วันนะคะ คุณก็จะคุ้นชินกับการดื่มน้ำวันละ 1 ลิตรครึ่งทุกวันโดยไม่ต้องคิดว่าจะต้องดื่มน้ำเลย นักวิจัยด้านจิตวิทยาสุขภาพนะคะ จากมหาวิทยาลัย คอลเลจลอนดอน ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์จากกลุ่มตัวอย่าง 96 คนในระยะเวลา 3 เดือน พบว่ากลุ่มตัวอย่างทั้ง 96 คนสามารถเปลี่ยนนิสัยใหม่ได้เพียงแต่ระยะ เวลาในการสร้างนิสัยหรือเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ของแต่ละคน แตกต่างกันออกไปนะคะ ตั้งแต่ 18 ถึง 254 วัน โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 66 วัน จึงจะถือว่าสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยหรือพฤติกรรมใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นหากใครอยากเปลี่ยนนิสัยเป็นคนใหม่ อยากจะมีความคิด ใหม่ๆ เพื่อ ความสุขของเราและเพื่อเติมสิ่งดีๆให้กับความคิดและสมองของเรา เราควรนะคะ พัฒนาอย่างน้อย 66 วันนั่นเอง อย่างน้อยนะคะ 2 เดือน ก็หวังว่า ทุกคนจะหันมาดูแลตัวเอง พัฒนาความคิด หลายคนที่ต่อสู้กับความคิดตัวเองไม่ได้ ก็ทำให้เกิดผลเสียตามมาคือ น้อยเนื้อต่ำใจชีวิต คิดน้อยใจชีวิตนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ ความคิดของเรา ถ้าหากเราคิดว่ามันแย่ มันก็แย่ แต่